จับตาราคาบิตคอยน์นะครับในช่วงเวลาแห่งความชุลมุนกาวดูแห้งๆน่ากังวลแบบนี้ แต่ว่ามีเงินรายใหญ่จ่อเข้ารวมกว่า หมื่น ล้านเหรียญนะครับแถมบางส่วนเนี่ยเข้าไปแล้วด้วยเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห รอพอบอกว่าไปไกลฮะ อยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์นะครับ คืออีกประมาณ ห้า เท่า
บริษัทที่เป็นมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาเงินมาซื้อบิตคอยน์ไงตอนนี้มีมากกว่า หกสิบ บริษัท ทีนี้ถ้าเราไปดูเนี่ยวาฬใหม่จริงๆเริ่มสะสมกลางปีนี้เอง
คาดการณ์ว่าต่อจากนี้เนี่ยนะจะเป็นขาขึ้นนะครับ โซน่าเนี่ยน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าทาง Ethereum ต่อทั้งปีหน้าเลยครับ
สวัสดีครับผมปงนะครับเด็กเตรียมอุดมเกียรตินิยมวิศวจุฬาสู่ไอซ่าด้านการเงินการลงทุนคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินในโลกอนาคต วันนี้จะมาพูดถึงบทวิเคราะห์อัปเดตสถานการณ์ของ Bitcoin เช่นเคยนะครับที่ตลอด สอง เดือนที่ผ่านมานั้นราคาก็ยังอยู่แถวๆนี้นี่แหละไม่ได้ขยับไปไหนเลยก็คือเดี๋ยวก็ทะลุ หนึ่งแสนเหรียญได้บ้างแหละทำท่าจะไปจะไปก็ร่วงกลับลงมาเอ้าหลุดแสนเหรียญอีกแล้วแต่ว่าหลุดได้ไม่เท่าไหร่ก็กลับมายืนเหนือแสนเหรียญได้อีกครั้งนะครับมันก็วนๆกันอยู่แถวนี้เช่นเดียวกับในสัปดาห์นี้นะครับที่ถือว่า Bitcoin เองก็เจอกับภาวะความยากลำบากอีกแล้วตั้งแต่วันจันทร์ที่นั่นแหละหลุดแสนเหรียญออกมาอีกครั้งหนึ่งแต่นั่นก็เป็นผลมาจากหุ้นกลุ่ม Big Tech ในสหรัฐอเมริกานะครับที่ราคาเนี่ยร่วงลงยับยุยี่มันก็เลยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่าง Bitcoin นั้นเนี่ยก็เลยได้รับผลกระทบใจด้วยนะครับจากการมาของ DeepSeek เอ ไอ ของจีนที่เรียกว่ามาแรงมากๆทำให้กลุ่มบรรดา Silicon Valley นั้นเนี่ยต้องสั่นสะเทือน ซึ่งพอราคา Bitcoin นั้นดูลุ่มลุ่มดอนดอนดูน่ากังวลอีกครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับที่คุณจะเริ่มเห็นพาดหัวข่าวเห็นบทวิเคราะห์ว่าราคา Bitcoin อาจจะร่วงลงสู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญอีกแล้วนะครับก็เป็นระดับแนวรับสำคัญที่พูดคุยกันมาอย่างยาวนานแหละว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin จะมีการพักฐานแรงๆในระยะอันสั้นจริงๆเนี่ยหลายคนก็เล็งไว้ว่าแนวรับสำคัญที่จุดนี้แหละที่มันจะลงไปถึงทำยิ่งนับวันพอราคาไม่ไปไหนเนี่ยมันก็เลยทำให้กราฟเนี่ยเริ่มเสียทรงเริ่มเสียโมเมนตัมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็มีหลายๆ pattern ที่มองได้เป็นขาลงนะครับอย่างเช่นในบทวิเคราะห์นี้นะครับที่เขามองว่าตอนนี้ Bitcoin อาจจะกำลังทำทรง double top อยู่ก็ได้นะครับเตรียมที่จะหลุดระดับ support สำคัญลงมาแล้วก็ร่วงลงไปสู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนั่นเองถ้าเราพูดถึงสถานการณ์ทั่วไปของแวดวงคริปโตตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากาวดูแห้งๆนะครับตั้งแต่การเข้ามาของโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์แรกที่ฟังดูเหมือนจะดีนะดูมีทิศทางที่เป็นเชิงบวกกับคริปโตมากขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคุณไม่ได้เห็นการผลักดันเป็นคำพูดเชิงผงผางเหมือนช่วงตอนหาเสียงครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการดำเนินด้านเอกสารการรวบรวมการก่อตั้งองค์กรอะไรต่างๆแบบนี้ซึ่งมันก็เลยไม่รู้ว่าจะกาวกันยังไงนะครับไม่รู้จะตีความไปทางไหนไม่รู้ว่าไอ้คำว่า Bitcoin Strategic Reserve นั้นจะมาถึงเมื่อไหร่กันแน่รวมถึง อี ที เอฟ ที่เป็นข่าวกันเปล่าๆนะครับว่าเหรียญนั้นเหรียญนี้เนี่ยยื่นเอกสารเตรียมที่จะอนุมัติ อี ที เอฟ กันแล้วก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจนะครับว่าถ้าเกิดว่ากองทุน อี ที เอฟ ของเหรียญนั้นมาจริงๆนั่นจะทำให้ราคานั้น go to the moon ได้เพราะว่าก็เห็นตัวอย่างจากตัวของ Ethereum อี ที เอฟ มาแล้วก่อนหน้านี้รวมถึงเหรียญที่เต็งๆว่าจะอนุมัติ อี ที เอฟ ได้เป็นเหรียญ แรกๆในตอนนี้ในยุคสมัยของทรัมป์มันกลับเป็นกลุ่มของเหรียญมีมนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเหรียญทรัมป์เหรียญเมลาเนียทรัมป์ที่เป็นเอ่อภรรยาของเขาหรือว่าเหรียญดอชเองแต่ก็ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าก้าวไม่ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับดอชคอยรวมถึงเอาคอยอื่นๆนั้นก็ถือว่าร่วงลงหนักในสัปดาห์นี้นะครับแถม indicator หลายตัวนี่ก็เริ่มส่งสัญญาณขาลงออกมากันแล้วนะครับความกังวลต่างๆก็เลยเริ่มจะปกคลุมทั่วตลาดในตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามพูดถึงข่าวหม่นๆที่บรรยากาศเออคลุกเคล้ากับเอ่อการฝุ่นตลบของ พี เอ็ม สองจุดห้า ตรงนี้แล้วเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็มีนักวิเคราะห์ชื่อดังมากมายนะครับรวมถึงบรรดารายใหญ่ต่างๆนั้นเนี่ยยังคงแสดงความเชื่อมั่นนะครับว่า Bitcoin นั้นเนี่ยน่าจะเป็นขาขึ้นต่อไปแล้วก็มีระดับราคาที่แข็งแกร่งไม่น่าจะกลายเป็นขาลงหรือว่าปรับฐานแรงๆไปง่ายๆแถมพอเผลอเนี่ยในเร็วๆนี้นะครับหมายถึงในอีกไม่กี่วันนี้เนี่ยอาจจะมีช็อตพุ่งเซอร์ไพรส์ได้ด้วยอย่างเช่นในคืนนี้เองที่จะมีการประชุมของเฟดนะครับ FOMC คืนนี้ถ้าเกิดมีคำพูดอะไรเด็ดๆจากคุณเจอโรมพาวเวลมาเนี่ยบรรดาคริปโตโดยเฉพาะบิตคอยน์นั้นเนี่ยอาจจะฉกฉวยโอกาสในการพุ่งขึ้นแรงก็เป็นได้นะครับอย่างในบทวิเคราะห์ของ Cointelegraph เนี่ยเขาก็รวบรวมบรรดาเอ่อนักวิเคราะห์ชื่อดังหลายๆท่านเนี่ยก็ออกมาตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าโอเคแหละในสัปดาห์นี้เนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงก็ร่วงแรงกันตั้งแต่วันจันทร์กลุ่มของ Big Tech อะไรต่างๆหลายคนก็เลยคิดว่า Bitcoin นั้นคงจะแย่ไปด้วยแต่ว่ามันมีหลายจุดสังเกตเหมือนกันนะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ย Bitcoin มันมีทรงที่พร้อมจะพุ่งขึ้นต่อด้วยซ้ำอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือลักษณะการร่วงลงมานะครับเมื่อเทียบลักษณะของดัชนี NASDAQ ก็คือกลุ่มหุ้นเทคกับตัวของ Bitcoin นั้นเนี่ยในรอบนี้ดูจะมีการแตกต่างกันนะครับอย่าง Bitcoin เนี่ยแม้ว่ามันจะหลุดระดับ หนึ่งแสน เหรียญลงมาที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ไปปลายๆก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีการกลับตัวพุ่งขึ้นมาเหนือแสนเหรียญอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็พุ่งทีเดียวไปถึงระดับ หนึ่งแสนสองพัน เหรียญอีกด้วยผิดกับ NASDAQ นะครับที่ได้รับผลกระทบจากตัวของ DeepSeek โดยตรงเนี่ยมันมีแรงกระแทกค่อนข้างแรงเห็นชัดเลยว่าไอ้การร่วงครั้งนี้มันดูมีนัยสำคัญอยู่เหมือนกันแล้วก็อันที่สองนะครับเรื่องของความมั่นใจของตลาดนะครับก็คือดัชนี Fear and Greed Index ก็คือความโลภความกลัวนั่นแหละครับที่ตัวของ Bitcoin นั้นเนี่ยยังคงอยู่ในโซนของ Extreme Greed นะครับอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสอง คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนก็ถือว่าตลาดยังคงมั่นใจถึงแม้ว่าจะมีแรงกระแทกลงมาก็ตามนะครับผิดกับตัว NASDAQ นะครับที่ตอนที่ราคาร่วงลงไปนั้นเนี่ยก็ตัวดัชนีความโลภความกลัวเนี่ยก็ลงไปที่ระดับ สามสิบเก้า คะแนนนะครับเข้าสู่โซนกลัวทีนี้หนึ่งสัญญาณสำคัญนะครับก็คือในวันที่มันมีการย่อลงมาของ Bitcoin ก็วันจันทร์ที่ผ่านมานั่นแหละครับกลายเป็นว่าไอในกราฟแท่งเทียนที่เป็นกราฟ day เนี่ยมันยังคงสามารถปิดเหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด วันได้อยู่นะครับเพราะนั้นก็ชัดเจนว่าเรื่องของโมเมนตัมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เสียไปนะครับยังคงดูเป็นขาขึ้นอยู่สำหรับ Bitcoin แถมนอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะครับก็มีความเห็นจากคุณ Rekt Capital นะครับว่าเป็นนักวิเคราะห์แล้วก็นักเทรดชื่อดังเลยเนี่ยเขาก็ มองว่าตอนนี้เนี่ย Bitcoin ยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้นแบบ parabolic นะครับ ก็คือจะเป็นช่วงที่ขึ้นแรงที่สุดของ cycle ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันจะกินระยะเวลาประมาณ สามร้อย วัน ก็คือไอปี bullish ที่มักจะพูดถึงกันนี่แหละ ก็คือเป็นช่วงเวลาปีถัดจากการ halving นะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ย Bitcoin เพิ่งจะเดินทางมาถึงวันที่ แปดสิบสอง เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาอีกประมาณ สองร้อย กว่าวันเลยที่ Bitcoin น่าจะมีการพุ่งแรงๆเป็น parabolic โอเค หลังจากพูดถึงทฤษฎีกันไปเต็มๆนะครับว่าเรื่องราวของกราฟอะไรต่างๆเนี่ยโดยรวมแล้วมันก็ยังคงดูเป็นขาขึ้นอยู่นะของ Bitcoin แต่แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามันจะมี moonshot มีการขึ้นแรงๆเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีแรงเข้าซื้อ Bitcoin นะครับซึ่งคำถามก็คืออ้าวแล้วใครจะซื้อล่ะ แต่ว่าถ้าไปติดตามเรื่องของข่าวต่างๆ ในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผู้เล่นรายใหญ่มากมายที่ดูมีการเตรียมการนะครับที่จะมีการซื้อ Bitcoin ล็อตใหญ่ๆเข้ามาเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในข่าวที่ก้าวที่สุดของวันนี้ก็ต้องยกให้กับข่าวของสาธารณรัฐเช็กเลยนะครับที่ทางธนาคารกลางของพวกเขาเนี่ยเตรียมจะขออนุมัติในการเข้าถือ Bitcoin นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของทุนสำรองทั้งหมดนะครับซึ่งตีกลมๆไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้เนี่ยก็จะคิดเป็นเงินราวๆสูงถึง เจ็ดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ขณะที่อีกหนึ่งแรงเข้าซื้อที่น่าจับตานะครับก็มาจากทางฝั่งบริษัทยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับก็เตรียมจะดำเนินการระดมทุนในลักษณะที่คล้ายๆกับ MicroStrategy ทำนะครับก็คือออกเรื่องของตั๋วสัญญาต่างๆ ลักษณะคล้ายๆออปชันอะไรเงี้ยให้บรรดานักลงทุนรายใหญ่นั้นเนี่ยสามารถเข้ามาเดิมพันกับบริษัทเขาได้นะครับซึ่งเงินที่ระดมทุนได้นี้เนี่ยทางบริษัทก็จะนำไปซื้อบิตคอยน์เข้ามานะครับโดยที่พวกเขาตั้งเป้าว่าในปีนี้เนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับพวกเขาจะเก็บให้ได้ถึง หมื่น บิตคอยน์เลยทีเดียวนะครับรวมถึง plan เนี่ยก็ยาวไปถึงปีหน้าที่จะเก็บให้ได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน บิตคอยน์อีกด้วย ขณะที่อีกรายหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวของกองทุนยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างทาง BlackRock นะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยซื้อ อี ที เอฟ แบบแผ่วๆไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เหมือนจะมีนกรู้นะครับมีบทวิเคราะห์ On-Chain Analysis จากทาง Arkham นะครับได้เปิดเผยว่าในช่วงชุลมุนที่ผ่านมานี่แหละกองทุน BlackRock นั้นได้เข้าซื้อ Bitcoin ไปแล้วถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อมั่นของ BlackRock เนี่ยล่าสุดทาง Larry Fink เนี่ยก็ได้ขึ้นเวที World Economic Forum นะครับโดยที่แสดงความเชื่อมั่นถึง Bitcoin ในระยะยาวอีกด้วยว่าเขาเชื่อว่ายังไงเนี่ยราคามันน่าจะผลักดันขึ้นไปเรื่อยๆ จนมูลค่าของ Bitcoin นั้นพุ่งไปสูงถึง เจ็ดแสนเหรียญเลยทีเดียวนะครับแม่เจ้าของบริษัทกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกล่าวขนาดนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้คือพูดจริงๆ หรือว่าปั่นเมากันนะฮะก็ต้องใช้วิจารณญาณกัน แต่ถ้าพูดถึงมวลอารมณ์ช่วงนี้เนี่ยบรรดาประเทศต่างๆ รวมถึงสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ดูมีทิศทางเชิงบวกกับบิตคอยน์อย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ อย่างล่าสุดเองเนี่ยก็รัฐยูทาห์นะครับก็ได้ผ่านร่างกฎหมายในการผลักดันให้บิตคอยน์เป็น Reserve Currency ในระดับคณะกรรมการแล้วนะครับ ซึ่งยูทาห์เนี่ยก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งในรัฐที่น่าจับตามากๆว่า อาจจะเป็นรัฐแรกของสหรัฐอเมริกาที่อนุมัติบิตคอยน์ให้เป็น Reserve Currency ก็ได้ ฉะนั้นเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดจริงๆนะครับสำหรับราคาบิตคอยน์ในตอนนี้ว่าอาจจะมีแรงเข้าซื้อใหญ่ๆ เข้ามาเซอร์ไพรส์เปลี่ยนทิศทางของกราฟ จากกังวลกังวลให้สานต่อกลายเป็นเรื่องราวขาขึ้นแบบ parabolic ไปสู่ระดับ สองแสน สามแสน เหรียญอย่างที่กล่าวกันก่อนหน้านี้ หรือว่าจะเป็น เจ็ดแสน เหรียญอย่างที่คุณลารีฟิงพูดถึงก็ได้นะครับ แล้วคุณหลายคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะครับ คิดว่าราคาบิตคอยน์ตอนนี้เนี่ยคุณอยู่จุดไหนของ cycle กันแน่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดที่ผมนำมาฝากในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Digital Asset Live เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตเทรนด์สินทรัพย์ใหม่ๆในโลกอนาคตกันนะครับ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่านการสมัครสมาชิกนะครับ ปุ่มก็อยู่ข้างปุ่ม Subscribe เลยก็มี สองแพ็กเกจให้เลือกนะครับ ก็คือการเลี้ยงกาแฟเพื่อสนับสนุนทีมงาน หรือถ้าเกิดว่าใครต้องการ research บทวิเคราะห์ macro และคริปโตจากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper แล้วก็เป็นคลิปให้ได้รับชมกันเนี่ยก็สามารถกดสมัครที่ห้องนักลงทุนได้เลยนะครับ แต่วันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ